ดูครับ
เอาให้เพื่อนดูหน่อยดิ
ดูครับเพื่อนๆ มีตัวครับมีตัวครับมีตัวครับโอ้
ไอปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลครับโอ้ผิดคิวครับโอ้ พี่น้อง ตัวเปล่า
โอ้มีตัวมีตัว
มีไหม มีครับมีครับทุกคนดูครับ
นี่โอ้
ดูครับโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ๆนาๆนะครับ ที่รักการตกปลานะครับค่ำคืนนี้ก็พาพี่ๆนาๆมาใส่เบ็ดด้วยกันนะครับเบ็ดทั้งหมดเอาเบ็ดมาหน่อยนี่ เบ็ดทั้งหมด17คันครับเหยื่อกุ้งเหมือนเดิมครับเพื่อนๆดูครับ FC ดูครับตรงนี้ เหยื่อกุ้งนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้เพื่อนๆดูประมาณ2คันนะครับ เพื่อนๆยังจำได้อยู่นะครับเฉิมกองกอยนะครับ สโลแกนครับ วันนี้คิดว่าจะได้ตัวไหมครับเฉิมกองกอย
ได้ครับได้
ได้นะ ได้สักกี่ตัว5-6 ตัว
แล้วแต่ เรานั้นเนี่ย
ประมาณนั้นนะ
บอกแน่นอนไม่ได้
ผมแน่นอนไม่ได้แล้วรู้สึก บกพร่องตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้นะครับ
ครับ
ผมจะเอาไปพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับไปกันเลยครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่ราม ตามมาเลยนะครับ
เอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เฉิมกองกอยเป็นคนใส่เหยื่อก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องเป็นตากล้องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เฉิมใส่ประมาณ2คันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพื่อนๆ ใส่เหยื่อหรือยังเฉิมกองก้อย
โอเค
โอเคเหยื่อกุ้งนะครับเพื่อนๆเอาใส่เลยใส่เลย
ปักเลย
โอ้โหมีเคล็ดด้วยครับ ดีดน้ำดังปั๊บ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 เลยครับผม สุดยอดเลยครับพี่หลาม เอาครับเพื่อนๆครบแล้ว2คันนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมจะไล่ใส่กับเฉิมกองกอยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็31 นาทีนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวประมาณ4 ทุ่มเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเอาครับพาเชิมมากินกาแฟร้อน ทิ้งไว้2 ชั่วโมงเนี่ยเชิม แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทางจะไป ดูเบ็ด ว่าจะได้กี่ตัวเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ เอาครับเพื่อนๆก็ถึงเวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 11 นาทีนะครับเพื่อนๆเมื่อสักครู่ก็พาเจิมกองกอยไปดื่มกาแฟ คนละ1 แก้ว เพิ่มกำลังก่อน <coughs> แล้วก็มา
รอเวลามาดูเบ็ด
ใช่ถูกต้องครับผม เอาครับเพื่อนๆ ก็ไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ ก็ดึกแล้วครับค่ำคืนนี้ ไปกันเลยครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
รอบที่สาม
เอาครับทุกคนไปลุ้นกันเลยครับ จะมีตัวหรือไม่มีตัวนะครับ ได้หรือเปล่าครับค่ำคืนนี้เมื่อคืนได้5 ตัวใช่เฉิม
ใช่
มีตัวไหมเงียบจังคันเบ็ดไม่ดุกดิกเลย มีตัวเปล่า
โอ้ยมีตัวมีตัว
มีไหม มีครับมีครับทุกคนดูครับ
นี่โอ้
ดูครับโอ้ มาแล้วครับผม
มาเลยครับ
ปลาดุกครับปลาดุกโอ้ เอาเก็บตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน โอ้โหแน่นอนเลยครับ
ตั้งก่อนตั้งก่อน
สุดยอดเลยครับพี่หลาม ไปกันเลยครับผม ไปลุ้นคันต่อไปครับ
โอ้ยไปจมไปจม
คันเบ็ดจมครับ
ไปจมไปจม
คนดูครับมีตัวหรือเปล่าครับคันเบ็ดจมครับ
โอ้ย
อะไรวะ ดูดิเฉิมกองก้อย
มันพันกันเลยครับ
พันเลยดึงให้ดีนะ มีตัวไหม
โอ้โห มันปลาอะไรครับ
ดูดิดูดิ โอ้ยหักไหมคันเบ็ด ทุกคนดูครับทุกคนดูครับ
ปลาเลยนะครับ
ไม่รู้ปลาอะไรครับน่าจะตัวใหญ่ผมว่า ดึงสาหร่ายขึ้นเลย ดึงเร็วๆเลย
ดูนะครับ
โดนครับโดนครับ เดี๋ยวคาดหนึ่งคาดหนึ่ง ดึงสาหร่ายก่อน มีตัวครับ
ดูนะครับมันรู้ปลาเลยนะครับ
ตัวติดแกลนเหรอไอ้ติดเหี้ย ตัวอะไรวะ ดูครับทุกคนมาดูด้วยกันครับผม ตัวอะไรเอ่ยครับผม ตัวอะไรวะ ไหนอ่ะ โอ้โห รุดเลยไม้อ่ะ รุดเล่ผมว่า ปลาไม้อ่ะ
ปั้นเลยเนี่ย ปลาบูนะครับ
ปลาบูครับ
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลครับโอ้ผิดคิวครับโอ้ โอ้เยอะมาวะ โอ้ย ปลาอะไรครับเพื่อนๆ โอ้โห ติดคิวครับโอ้โหแน่นอนเลยครับ จับหัวมันเลยจับหัวเดี๋ยวปากมันขาด
นี่ครับ
ดึงกันมาดึงกันมา
ผมว่าแล้วนะครับเบ็ดจมครับ
โอ้โหปลาไหลครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ
นี่นะครับ
โอ้แน่นอนครับสุดยอดเลยครับโอ้ตัวใช้ได้เว้ยโอ้ ยอดเลยครับพี่หลาม แต้มที่สองครับโอ้โหปลาไหลครับ เอาตั้งน้ำไว้ก่อน ไปต่อเลย เดี๋ยวค่อยตามค่อยกลับมาเก็บ ไปเลยครับผม ได้ปลาไหลครับพี่น้อง ดูกันต่อไปครับมีตัวไหมแอลครับ
ไม่มี โอ้โหปลาไหลนะครับวันนี้ มากับเจิมกองก้อยนะครับ
เฉิมกองกอยครับได้ปลาไหลเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลาม
แห้วนะครับ
โอ้
มาเจิมกองก้อยไม่ผิดหวังนะครับ
แน่นอนจริงๆเลย เจิมกองกอยครับ ไปลุยกันต่อครับเพื่อนๆ ตามมาเลยครับผม มีตัวหรือเปล่ามีแต้มเพิ่มไหมครับ
มีตัวหรือเปล่า ตามมาเลยนะครับ
มีไหม
แห้วนะครับ
เฮ้ครับผม ไปรีบเดินเลย โอ้โห ปลาบูทอง เอ้ยไม่ใช่ปลาบูปลาไหล โอ้ยโอ้ยคันเบ็ดโยกคันเบ็ดโยก
เดี๋ยว แล้วโอ้ยโอ้ย
คันเบ็ดโยก
โอ้ยโยกโยกโยก
เพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดูครับ คันเบ็ดโยกครับโอ้
โอ้ยเพื่อนเพื่อนดูหน่อย
เพื่อนๆดูครับ
ไหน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 
ดูครับ
เอาให้เพื่อนดูหน่อยดิ
ดูครับเพื่อนๆ มีตัวครับมีตัวครับมีตัวครับโอ้ยหลุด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 
โอ้ย หลุดหลุดหัก หักนะครับ
หักครับคันเบ็ดหักเลยครับผมโอ้โห
โอ้ยหักเลยนะครับ
ปลาอะไรวะ ปลาดุกครับผมโอ้ แน่นอนเลยครับผม
หักเลยนะครับทีเดียวนะครับ
โอ้โหคันเบ็ดหักเลยครับทุกคนดูครับ โอ้โห แน่นอนเลยครับ
นี่ครับหักเลยนะครับ
เอาเก็บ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  ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนไป
โอ้ยหักเลย
แต้มที่สามครับโอ้โหวันนี้สุดปังจริงๆเลยครับค่ำคืนนี้ เฉิมกองกอยไม่เคยทำให้ เพื่อนๆผิดหวังนะครับ โอ้โห มีไหม
เหยื่อหมดนะครับ
เหยื่อหมดครับผม โอ้โหแน่นอนเลยครับ ไปลุยกันต่อครับเฉิมกองกอย ก้าวขาไหนออกมาเฉิมกองกอยค่ำคืนนี้ โอ้ยมีกันนึง คันเบ็ดโยกไหม
เงียบ
เงียบครับ แอลครับโอ้โห ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม เอาแบบรวดเร็วกันเลยครับผม เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆได้ดูผลงานกันข้างบนนะครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม
เงียบ
โอ้โห เฮลครับผม ไปต่อเลยครับผม ตรงนี้น่ามีตัวว่ะ มีไหมมีไหม มีตัวหรือเปล่าครับผมจะได้แต้มเพิ่มเปล่าแห้วครับ แห้วตามระเบียบครับ ไปกันต่อเลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กันไปด้วย อุ้ย กันเป็นจมกันเป็นจมมีลุ้นครับมีลุ้นครับทุกคน เร็ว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 อย่าช้า เดี๋ยวปลาหลุดตัวเรา
มีรุ่นมีรุ่น
มีตัวเปล่า
มีรุ่นมีรุ่น โอ้โหแห้ว
แห้วครับโอ้โหดูทรงน่าจะมีตัวนะ ไปครับลุ้นกันเลยครับผม จะมีตัวหรือเปล่าครับแห้วครับผม
แห้วครับ
เจิมกองกอยครับ โอ้โหแสบตาครับหัวมันสะท้อนแสงครับผม
ไป
ทุย ลิ้นพันอีกแล้วครับผม ไป ลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้อง
ทำไมฟังอย่างนี้วะ นั่นปลาจน
ฮะปลาช่อนเหรอ ไหนวะ
ไปเลย
โอ้ปลาช่อนโอ้ ปลาช่อนเฉย เล่นน้ำ
ขึ้นเล่นน้ำนะครับ
ไม่กินเหยื่อหรือว่า
แก้วนะครับ
อุ้ยปลาช่อนกระโดดตกใจหมดเลยครับผม โอ้โหกันเบ็ดงอสายตึงสายตึงสายตึงครับทุกคน มาดูเลยครับผม
มาดูครับมาดูครับสายตึงไหมครับ
สายตึงครับผม
ดูครับ
มีตัวหรือเปล่าโอ้โหแห้วครับผม
แห้วนะครับ แห้วมากเลย แห้วนะครับ
ต่อเลยครับ นี่ไหม เดอะ อุ้ยปลากระโดดครับ
แห้วนะครับ
แห้วครับโอ้โห
เม็ด ไป
เอาครับเพื่อนๆก็ นะครับผลงานนะครับในค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆมีปลาไหลหนึ่งตัวครับปิดคิวครับเอาลุกขึ้นไปหน้ากล้องหน่อย ชูหน้ากล้องหน่อย ใก <coughs> ล้เกินไปถอยมาหน่อยถอยมาต่ำลงนิดนึง โอเคครับเพื่อนๆได้ปลาไหลหนึ่งตัวผิดคิวครับค่ำคืนนี้ <laughs> มาได้ไงก็ไม่รู้ครับโอ้โหเพื่อนๆ
หลงมาแล้วครับ
เอากลับมานั่งกลับมานั่ง ทั้งหมดปลาดุก2ตัวครับเพื่อนๆแล้วก็ปลาไหลหนึ่งตัว
ปลาไหลตัวนึงครับ
ก็รวมกันทั้งหมดก็3 ตัวครับ
3 ตัวนะครับอันนี้มาแปลกกว่าเพื่อนครับ
ค่ำคืนนี้สุดยอดจริงๆครับพี่หลาม โอ้โห มีหลายตัวครับเพื่อนๆที่ว่า หลุดไปครับเสียดายครับไอ มีคันหักคันหนึ่งกินโหดกินจัดกินโหดเลยครับผม คันเบ็ดหักไปหนึ่งคันเลยครับปลาดุก โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับค่ำคืนนี้ สุดยอดนะครับ
สุดยอดครับพี่หลาม
เอาไปทำอะไรค่ำคืนนี้
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาดุกอ่ะ
ทอด
เอาไป
กระเทียม
ทอดกระเทียมนะ
ครับ
ก็พอได้กับข้าวครับเพื่อนๆ
ครับ
ก็
ถือว่าวันนี้ดวงดีนะครับ นี่
โชคดี
โชคดี
ของเฉิมกองกอยนะครับ
มากับเฉิมกองกอยนะครับ
แน่นอนเลยชัดเจนครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe
เวลาผมอัปโหลดลงไป คลิปใหม่ๆลงไปนะครับเพื่อนๆ จะได้รับชมก่อนใครนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ดีครับบ๊ายบายครับ ผมมาแปลก
เอาดูครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดจริงๆครับโอ้โห แน่นอนเลยครับ